โอเคนะนักเรียน อ๋อพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแม่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวครูเนี่ยจะมาแจ้งให้ว่า ให้นักเรียนเนี่ยเชิญแม่มาที่โรงเรียนด้วยนะ
ครูครับทำไมถึงต้องเชิญแม่มาที่โรงเรียนเหรอครับ
สิคะคุณครูทำไมต้องเชิญแม่มาโรงเรียนด้วยอะคะ
อ๋อ ก็คือเนี่ย ก็มันจะมีกิจกรรมวันแม่ไงนักเรียนวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะ มันจะมีวันแม่ เราก็ต้องเอาแม่นะมากราบนะครับนักเรียน มากราบนะ โอเค ว้าว
แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
กินข้าวหรือยังลูก
ยังไม่ได้กินเลยครับเออแม่ครับวันเนี้ยเขาให้เชิญแม่ เอ้ยไม่ใช่สิพรุ่งนี้เขาให้เชิญแม่มาที่โรงเรียนด้วยครับ
อ๋อทำไมอ่ะลูก
อ๋อเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมวันแม่ไงฮะ
ขอเชิญนักเรียนทุกคนให้ลงมาข้างแรก เอ้ยข้างล่าง โอเคนะนักเรียนวันนี้เราก็ได้กิจกรรมวันแม่ เอ้ยวันแม่วันแม่นะนักเรียน โอเคนะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรม เอ้ยกิจกรรมเออใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะนักเรียน โอเคนะนักเรียนก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรมนะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะเปิดเพลงเรียงความเรื่องแม่ให้นักเรียนฟังก่อนนะอ่ะ โอเคนะนักเรียน เดี๋ยวจะมีคนมา เอ่อ มากล่าวถึงแม่นะทุกคนนะ ขอเชิญตัวแทน มาเลยครับผม
แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เราควรตอบแทนพระคุณของแม่ หลายครั้งที่พวกเราทำผิด แม่ก็พร้อมให้อภัย วันแม่ปีนี้ขอให้แม่ทุกคนมีความสุข
โอเคนะนักเรียนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวให้แม่ของนักเรียนนะมานั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะทำเอ่อไหว้แม่กันแล้วนะนักเรียน โอเค
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง
ตรงสีแดงไอ้ควาย โอเค นักเรียนเนาะวันนี้วันนี้ครูนะ อีกพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแม่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวครูนักเรียน เออนะ เออเออไอ้เอาใหม่เลย
หยุด หยุด หยุด